Honda Click อ่าร้อยห้าสิบ กุญแจหายหมดอ่าลูกค้าสตาร์ทฉุกเฉินมาที่ร้านแหลมฉบังครับผมอ่าหลังจากเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วเรามา test ที่รถกันครับ อ่ะก่อนส่งมอบลูกค้า โอเค ติดไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสนใจติดต่อสอบถามช่างกุญแจแหลมฉบัง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สวัสดีครับ